เป็นช่วงรอยต่อนะคะกำลังจะเปลี่ยนฤดูผ่านเข้าสู่ฤดูร้อนเนี่ยอากาศจะแปรปรวนกันได้นะคะดูแลสุขภาพกันหน่อยนะคะและบางพื้นที่เนี่ยเขาบอกว่ามีคลื่นลมแรงได้เราก็นึกว่าทางภาคใต้แน่ๆเป็นห่วงพี่
ค่ะ
ใช่
น้องทางภาคใต้
เกาะสมุยหรือเปล่า?
อืม อา ใช่
อยู่ห่างจากทะเลเป็นพันกิโลเมตรค่ะคลื่นลมแรงที่ว่านี้
เออ ในบ้านเราอะนะ
ค่ะ
อ่าถูกต้องเชียงใหม่
ค่ะ
เออ โม้หรือเปล่าคุณปอยเชียงใหม่ไม่มีทะเล
พาไปดูว่าโมหรือเปล่าเอาไปดูกันค่ะ
นี่ไม่ใช่ทะเลนะฮะ เป็นทะเลสาบดอยเต่า
อ่
อืม
อ๋อถ้าเกิดไม่บอกว่าที่ไหน
า
แล้วก็ไม่ได้เห็นป้าย ช ป้ายร้านลูกแม่ปิงเนี่ย
ก็คือใต้แหละ
เรา เออ ใต้ชัด ชัด ๆ เลยอะ
เออ
อืม
ทะเลอะ
นะคะ นี่คือ มันไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งทั้งอันดามันไม่ใช่ทั้งฝั่งอ่าวไทยนะคะนี่คือทะเลสาบดอยเต่า
ป้ายก็เขียนอยู่น่ะ ลูกแม่ปิง เห็นไหมน่ะ
ใช่ ทะเลสาบดอยเต่าอยู่ที่อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่นะคะเหตุการณ์นี้คือเมื่อเย็นวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ในพื้นที่เนี่ยมีลมกระโชกแรงค่ะเป็นผลมาจากสภาพอากาศที่แปรปรวนทำให้น้ำในทะเลสาบเกิดเป็นคลื่นสูงกว่าหนึ่งเมตรนะคะร้านอาหารเรือนแพต่างๆนี่โยกไปตามแรงคลื่นเลยแต่ว่านี่ดีนะเขาสร้างไว้แข็งแรงพอสมควรนะคะแพแข็งแรงไม่ได้เกิดอันตรายอะไรซึ่งนายธิติพงษ์ใจวงเป็นเจ้าของคลิปบอกว่าพายุเกิดขึ้นเนี่ยขณะที่ตัวเขากับเพื่อนๆนำเรือเร็วไปลงท่องเที่ยวกันที่ทะเลสาบดอยเต่าอยู่จู่ๆเกิดพายุฝนพัดกระหน่ำนานกว่า สี่สิบ นาทีเนี่ยก็ทำให้เกิดคลื่นสูงเกือบ หนึ่ง เมตรกระทบกับตัวเรือนแพท่องเที่ยวและเรือหาปลาของชาวบ้านที่ผูกไว้ตามริมตลิ่ง ล่มไปก็หลายลำอยู่นะคะคุณผู้ชมเอาไปดูกันหน่อยค่ะ อ่านี่นะคะ สภาพเนาะคุณผู้ชม ไปดูทางใต้กันบ้างคราวนี้ลงใต้กันละ
อ่ะจริงๆแล้วนะ
ค่ะ
อ่าลงใต้จริงๆละนะคะ
นี่นะอ่า
ค่ะ
ใต้เนี่ยสุราษฎร์ธานีปริมาณน้ำในคลองลำพูนในพื้นที่ตำบลลำพูนอำเภอบ้านนาสารช่วงเย็นวานนี้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเห็นสีน้ำแล้วหวั่นใจเหลือเกินคุณผู้ชมคะสีน้ำน่ากลัวนะคะในพื้นที่เนี่ยเกิดฝนตกหนักตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาละมวลน้ำจำนวนมากไหลจากต้นน้ำลงมาพื้นที่ด้านล่างเลยส่งผลให้ถนนข้ามคลองเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านถูกน้ำเซาะจนชำรุดไม่สามารถสัญจรกันได้ณตอนนี้นะคะนายประจักษ์พัทระพัทธสังวานผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดเล่าว่าถนนจุดนี้เพิ่มการซ่อมแซมเข้าไปในช่วงน้ำหลากเมื่อ ปลายปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย ไม่คิดจริงๆนะว่าฝนจะมาตกหนักซ้ำอีกแบบนี้แม้ว่าน้ำจะไม่ท่วมบ้านเรือนก็จริงอยู่แหละแต่ว่าถนนเส้นนี้มันก็ คือมันเป็นถนนสายที่มีความสำคัญกับชาวบ้านเขาใช้ในการสัญจรขนส่งผลผลิตทางการเกษตรกันและอนาคตเนี่ยอาจขอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องดำเนินการออกแบบถนนให้เหมาะกับพื้นที่เพื่อที่จะรองรับน้ำป่ากันด้วยไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ดูสิ ปีหกเจ็ดและนี่เพิ่งเพิ่งกุมภาผ่านมาสองเดือนเพิ่งจะซ่อมเพิ่งจะงบเพิ่งจะลงกันไปเนี่ยอ้าวน้ำป่ามาอีกแล้วมันเป็นเรื่องของการออกแบบด้วยนะ
ครับนะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเตือนกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะคุณผู้ชมปภ.จังหวัดเตือนหลายอำเภอในพื้นที่นะคะอำเภอวิภาวดีอำเภอคีรีรัตนิคมอำเภอกาญจนดิษฐ์อำเภอดอนสักพร้อมรับสถานการณ์ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องกันด้วยค่ะส่วนที่จังหวัดพัทลุงชาวบ้านพื้นที่หมู่แปดตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์นี่เดือดร้อนกันแล้วคุณผู้ชมเห็นสภาพดินตรงนั้นไหม
โอ้ยดิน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 
อุ้ยดินค่อยๆไหลลงไปอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
คือมันมันอุ้มน้ำกันไม่ไหวแล้วอ่ะนะคะเพราะว่าฝนตกต่อเนื่องเลยชาวบ้านประมาณสิบหลังคาเรือนต้องรีบย้ายไปอาศัยบ้านญาติชั่วคราวก่อนเลยเพราะว่ากลัวว่าจะเกิดเหตุดินไหลซ้ำเนื่องจากว่าในพื้นที่อะค่ะฝนไม่หยุดตกเลยค่ะคุณผู้ชมด้านกำนันตำบลบ้านนานายกิติกรนะคะก็ลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปช่วยชาวบ้านที่ประสบเหตุแล้วก็แจ้งเตือนชาวบ้านให้เฝ้าระวังกันด้วยเนื่องจากในพื้นที่เนี่ยคือก่อนหน้านี้ฝนมันแล้งมานานหลายเดือน
ค่ะ
แล้วคราวนี้มาเกิดฝนตกหนักแล้วตกต่อเนื่องคราวนี้ดินมันอุ้มน้ำไม่อยู่
ครับ
อาจจะเกิดดินไหลเพิ่มไปอีกหลายจุดด้วยนะคะ
อ่าอีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมที่พัทลุงเหมือนกันแต่คนละอำเภอกันเมื่อกี้ที่อำเภอศรีนครินทร์ใช่ไหม
ค่ะ
พาผู้ชมไปที่อำเภอควนขนุนกันหน่อยครับเนี่ยเมื่อสองทุ่มที่ผ่านมานี้เองเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยและเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยไปช่วยเหลือชาวบ้านครับในพื้นที่อำเภอควนขนุน
เข้าบ้านกันแล้วนะคะตอนนี้โอ้
นี่น้ำเข้าบ้านนี่ที่ตำบลแพรกหาและก็ตำบลขยาดเนี่ยนะครับต้องช่วยขนของขึ้นที่สูงแหละครับเพราะว่าในพื้นที่ฝนตกหนักแล้วมีน้ำจากคลองป่าพยอมเนี่ยเออเขาท่วมบ้านเรือนประชาชนดูสิรถกระบะคันนี้น้ำระดับครึ่งล้อรถไปแล้วอ่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะทางชาวบ้านบอกว่าน้ำเนี่ยมาเร็วมากเลยคนในบ้านเนี่ยก็ต้องเร่งขนย้ายเข้าของหนีน้ำคือบางอย่างขนไม่ทันคือน้ำมาเร็วไม่ทันตั้งตัว
ค่ะ
อืม
นี่เมื่อสองทุ่มนี่เองนะเมื่อคืนนี้เองนะครับจนข้าวของเนี่ยเสียหายคือบางส่วนเนี่ยขนขึ้นที่สูงไม่ทันจริงๆอ่ะแล้วบอกว่านี่เป็นน้ำท่วมครั้งแรกในรอบสี่ปีด้วยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไม่ท่วมเดี๋ยวไม่เข้าบ้านนั่นค่ะ
ที่ปี แต่รอบนี้คือข้าวบานเต็มเลย
กา
อืมทรัพย์สินเราเสียหายเยอะไหม มัน
กานี่นี่ธรรมดา
นาคลองนั้นแต่ว่าคนกันไม่ทันนะนะ
กาไม่มีใดเอาไว้ได้เลย
มันสิ่งบางอย่าง ผมไม่ได้
มันมาเว้ย
น้ำมาเร็วมาไวจริงๆนะครับและตอนนี้ทางจังหวัดพัทลุงก็ประกาศเตือนประชาชนที่อยู่ในที่ลุ่มและก็ริมเทือกเขาบรรทัดท่านต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันกันด้วย
อ่า
รวมไปถึงนักท่องเที่ยวครับตอนนี้มีประกาศห้ามนักท่องเที่ยวนะไปยังเที่ยวน้ำตกต่างๆนะครับตอนนี้ต้องระมัดระวังหรือบางคนก็จะไปเดินป่าในช่วงนี้
ค่ะ
งดไว้ก่อน
เออแล้ว
ใช่
ประกาศห้าม
แล้วคุณผู้ชมถ้าเกิดมีคำเตือนเรื่องน้ำท่วมคุณผู้ชมฟังก่อนนะเพราะว่าเห็นไหมคะเวลาน้ำมันมามันมาไวมันจะขน
อันตรายนะคะ
ใช่
อะไรไม่ทันเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่มีการเตือนกันไปก่อนหน้านี้อย่างน้อยๆเนี่ยทั่วทั้งภาคใต้เลยนะคะจุดไหนฝนตกหนักๆเนี่ยขนของบางส่วนขึ้นที่สูงไว้ก่อนเลย
รอเลย
อ่า
เออ
นะคะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันกันใกล้ๆพัทลุงสงขลาบ้านคุณบีเป็นไงบ้างเนี่ย
โอ้ฝนตกหนักต่อเนื่องเหมือนกันค่ะทางบ้านก็ส่งข่าวมาโอ้ยตกกันทั้งวันทั้งคืน
ค่ะ ค่ะ
น้ำป่าไหลหลากค่ะลงมาผสมกับน้ำฝนเอ่อท่วมถนนสายหลักสงขลาหาดใหญ่สายเก่ายาวสองกิโลเมตรนะคะอยู่ที่พื้นที่บ้านควนหินตำบลพะวงอำเภอเมืองสงขลา สี่ทุ่มที่ผ่านมาคุณผู้ชมทีมข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจอีกครั้ง น้ำยังคงท่วมถนนค่ะสูงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลพะวงก็ได้ปิดกั้นถนนฝั่งขาเข้าอำเภอหาดใหญ่นะคะแล้วก็เปิดให้ประชาชนเนี่ยสัญจรได้เพียงหนึ่งเลนเท่านั้น แม่ค้าขายยำ
อืม
อืม
โอดครวญเลย
โอ้
ค่ะทันไหมทันไหม
นางสาวเจนจิลาค่ะ
ขนของทัน
เออๆ
หนีทันไหมอะ?
โอ้เขาบอกว่าคือมาเร็วมากค่ะทรัพย์สินในร้านเสียหายนะขนไม่ทันน่ะตู้เย็นน่ะมันหนักอะเนาะ
ค่ะ อืม
อ๋อ
ขนไม่ทันอะนะคะเออก็อยากจะทวงถามเงินเยียวยาเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะเ
อืม
ค่ะ
กี่ยวกับเรื่องเงินเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วม เก้าพัน บาทตั้งแต่รอบแรกอะยังไม่ได้รับเงินเลยอะค่ะไปฟังเสียงกันหน่อย
ระลอกใหม่มาอีกแล้วนี่นะคะ
อ๋อ ค่ะ
เออ เนี่ยเรื่องของ
ค่ะ
ครับ
ใช่ใช่ยังไม่ได้อีกรอบรอบสองมาอีกแล้ว ยังไม่ได้อีก
ลูกสองแล้วยังไม่ได้เลย
ใช่ใช่ยังไม่ได้อีกรอบรอบแรกยังไม่ได้เลย
ไอ้เงินนะ
ใช่เงินเก้าพันบาทรอบแรกยังไม่ได้เลย
อ๋อเราอยากจะให้เขาพิจารณายังไงบ้าง
อยากให้ พิจารณาตรงนี้หน่อยเพราะว่า ของเสียหายก็เยอะแยะตู้เย็นก็เสียเสียหายไปเยอะเลยวันนี้
โอ้ เสียหายเยอะเลยนะครับ พูดถึงเรื่องเงินเยียวยาน้ำท่วมในภาคใต้เนี่ยคุณผู้ชมหลายๆคนก็ถามมาเยอะเนี่ยพอ
ค่ะ
ค่ะ
ไปตรวจสอบเนี่ยบางคนยังไม่ได้เงินเลยอ่ะ
อืม
งั้นเงินเยียวยา เก้าพัน บาทเนี่ยตรวจสอบล่าสุดเนี่ยคาดว่าน่าจะได้ช่วงสัปดาห์นี้แหละคุณผู้ชมเนี่ยช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้หรือไม่ก็ต้นเดือนมีนาคมนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ใครที่อยู่ในสถานะรอโอนนะเงินท่วมเงินน้ำท่วมเยียวยาภาคใต้เนี่ยเดี๋ยวรอดูน่าจะภายในสัปดาห์นี้หรือต้นสัปดาห์หน้าน่าจะได้เงินตรงนี้ไปนะที่พูดถึงน้ำท่วมเนี่ยคุณผู้ชมคุณพิไลลักษณ์ส่งข้อความมาตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ
เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
นะคุณพิไลลักษณ์บอกว่าคือเป็นความเชื่อนะคือโบราณบอกว่าปีไหนถ้าเกิดว่าดอกมะม่วงดก
ค่ะ
อืม
คือก่อนที่เราอ่านข่าวใช่ไหมต้นมะม่วงแล้วดอกเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดเนี่ยโบราณว่าถ้าเกิดดอกมะม่วงมันดกเนี่ย
อืม
น้ำจะเยอะ
อ๋อ
อ้อ จริง ๆ เป็นเป็น
เออ
เป็นความช่างสังเกตของคนโบราณ
ใช่ไหม เออเออใช่ไหม
เป็นภูมิปัญญานะ
ค่ะ
อืม
เออ ก็ลองดู แป แปล แปลว่าที่ผ่านมาดอกมะม่วงดกเหรอคะ
เออ
เออเนี่ย
เออนะบ้านใครดอกมะม่วงดกบ้าง
ค่ะ มันก็ไม่แน่หรอกนะเพราะเรื่องของสภาพอากาศสิ่งแวดล้อมมันเชื่อมโยงกันหมดอะนะคะ
ค่ะ อืมใช่
เออ
อ่า
ๆ อืม
อ่าแต่คราวนี้ไม่ใช่ดูแค่เรื่องดอกมะม่วงนะ
เออ
ค่ะ
ดูการคาดการณ์กรมอุตุดีกว่าอ่านี่เป็นข้อมูล
อันนี้ดีกว่า
ค่ะ
เป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็มีเครื่องมือในการตรวจวัดต่างๆกรมอุตุคาดการณ์แบบนี้ค่ะวันนี้ถึงเช้าวันพรุ่งนี้นะคะทั่วไทยมีโอกาสเกิดฝนตกภาคเหนือฝนตกได้ถึง
อ่า ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่น่าจะทำให้ค่าฝุ่นดีขึ้นด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ภาคกลางภาคอีสานนะคะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกฝนตกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนภาคใต้ค่ะคุณผู้ชมฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะสีแดงๆตรงนั้นเห็นไหมคะมีชุมพรสุราษฎร์นครศรีธรรมราชนะคะแล้วก็ชายแดนนะคะภาคใต้ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้เองก็มีฝนตกเช่นเดียวกันช่วงนี้พื้นที่ภาคใต้ค่ะระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะคะข้าวของก็ขนขึ้นสู่ที่สูงเรามี
ค่ะ
ครับ
ประสบการณ์เรามีบทเรียนกันทุกปี
อืม
อืม
นะคะน้ำมาเร็วด้วยค่ะ
ใช่ ส่งกำลังใจกันเลยค่ะ
อืมค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ